สวัสดีทุกคนพบกับวัตซัมอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้อยู่ตัวคนเดียว เพราะว่าอีกหนึ่งนางติดธุระอันใดอยู่ก็เลยไม่ได้มา reaction ด้วย วันนี้เลิกงามยามดีอีกแล้วถึงตาคราวที่เราจะมา reaction T-Pop กันบ้าง หลังจากที่ไม่ได้ react มาเนิ่นนานเหมือนกัน วันนี้ก็เลยขอจัดสักหน่อยวันนี้ถึงคราวของสาวๆ Pretzelle อีกแล้วนะจ๊ะ มากับซิงเกิลที่ชื่อว่าเธอน่ะน่ารักนะจ๊ะ Baby Boy อยากจะขอพูดก่อนเลยว่าตอนปล่อยรูปคอนเซปต์มาเนี่ย เราค่อนข้างชอบมาก รู้สึกว่าลุคดูแบบสวยอะแบบ นี่มันนางฟ้า นี่ก็นางฟ้า นี่ก็นางฟ้า
นี่ก็นางฟ้า นี่ก็นางฟ้า นี่ก็นางฟ้า คนนี้ก็นางฟ้า
อยากจะชมอีกอย่างหนึ่งก็คือ artwork กราฟิกดีมาก บอกเลยว่าหลังๆมาเนี้ยแบบพัฒนาแบบดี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 ขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย ต้องรู้สึกว่าแบบขอบคุณทีมงาน ขอบคุณค่ายที่แบบดูแลสาวๆอย่างดีเลย ซึ่งก่อนหน้านี้ Pretzelle เพิ่ง comeback ไปกับซิงเกิล Ready or Not เนาะซึ่งเราก็ reaction ไว้ตรงนี้นะจ๊ะ ก็ตื่นเต้นละอยากจะฟังเพลงนี้แล้วเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ เพราะว่าดูจาก teaser แล้วรู้สึกว่า เลิศเพราะฉะนั้นไปดูกันเลยจ้า let's go อู้ โพสต์มาเลยนะ อู้ สวยสวยสวยมาก ชุดสวยนะ อุ้ยสวยอ่ะ โอ้ แกสวยมาก อืม อืม สวย Hey boy เอ๊ะ เออเออเออ อืม พิมพ์สีผมนี้สวยนะ วิท่าเต้นดีนะ อู้ อ่า โอเค เพลงดีนะอุ๊ยชุดนี้สวยอ่ะ ชุดนี้สวยมาก อุ้ยหวานมาก เพลงน่ารักมาก เพลงดีเพลงดี โอ้โอ้ แรปหนึ่ง มันตุ๊กตาเลยอ่ะ สวยมาก โอ้ยฉันอยากได้ชุดนี้มาใส่ โทนสีสวยมาก เออ ดีอ่ะ ท่อนฮุกดีนะ อืม ท่อนนี้ติดหูนะ Baby Baby Boy เนี่ย ความสวยนะความสวยนะ อันนี้มันอยู่ในโรงพยาบาลปะใช่ไหม ดูมันเป็น feel โรงพยาบาลนะ โอ้ ช็อตนี้ดีมาก ความแบบ ขนใดๆ อืม หวานกรุบ อู้ อ่ะยาหนึ่ง เอ้ยเออ feel แบบสดใสอ่ะ อุ้ยเต้นแรงนะเต้นแรงนะ อู้อู้อู้ เออ ฉัน ชอบท่า pose เมื่อกี้มากเออเอออ่ะอ่ะ สดใสอ่ะน่ารักอ่ะแล้วประเด็นคือเพลงบอกว่าในเนื้อเพลงบอกว่าแบบหยุดน่ารักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนที่ควรหยุดน่ารักอ่ะก็คือ Pretzelle จ้าเออเพลงคือสนุกอ่ะคือชอบนะรู้สึกว่าเป็นอีก feel หนึ่งที่รู้สึกว่าสนุกดีสำหรับ Pretzelle เพลงค่อนข้างติดหูนะเราชอบมากเลยชอบท่อนแบบ baby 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 boy เนี่ยคือแบบเออติดหูอยู่แต่ที่อยากจะชมมากที่สุดเลยก็คือ ในเรื่องของ costume เสื้อผ้าหน้าผมคือมี10ให้ร้อยมีร้อยให้ล้านคือสวยมากคือสวยทั้งสองเซตเลยแต่ที่ชอบที่สุดก็คือเซตที่เป็น ชุดสีออกขาวๆชมพูชมพู อันนั้นคือแบบเฮ้ยเกินไปไหมนี่ฉันอวยเกินไปไหมหรือเปล่าแต่ก็คือสวยจริงๆเข้าใจปะลุคแต่ละคนก็คือแบบดีมากอย่างอีกชุดหนึ่งใช่ไหมก็จะมีกิมมิคแบบฉันเห็นคำว่า Pretzelle อยู่ในเสื้อผ้าด้วยก็คือมีความเก๋ในจุดนี้ต้องขอชื่นชมคนทำชุดสไตลิสต์เอยคือแบบเอาจริงๆคือตั้งแต่เพลงก่อนหน้านี้หลายๆเพลงก็คือดีมาตลอดในเรื่องของท่าเต้นก็คือที่เห็นเล็กๆเมื่อกี้ก็คือแบบดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็มีเยอะนะเอาจริงๆต้องไปดูแบบดู live performance ว่าจะเป็นยังไงเต้นเลิศและเต้นแรงด้วยเมื่อกี้คือเห็นอยู่ว่าเต้นแรงมากคือเพลงมาให้ feel แบบคนคลั่งรักอะก็เธอนั้นน่ารักเป็นไอ้เต้าคลั่งรักอะไรเงี้ยก็ยังคงมีความสดใสในสไตล์ PRETZELLE อยู่ซึ่งอันนี้เราก็คิดว่าเป็นหนึ่งในเพลงในอัลบั้ม ใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยเพลงอะไรอีกหรือเปล่าตอนนี้ก็คือปล่อยมาหลายเพลงแล้วเหมือนกันก็รอติดตามอีกแน่นอนนะจ๊ะเราก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของ Pretzelle นะจ๊ะก็จะมาทำคลิป reaction ตลอดแน่นอนสัปดาห์หน้านะอาจจะขึ้น T-Pop Stage นะยังไงก็จะรอดู performance เหมือนกันว่าจะมาเป็นยังไงแบบเต็มๆแบบท่าเต้นแบบ full ที่สำคัญอยากจะให้ปล่อยอัลบั้มสักทีเพราะฉันอยากซื้อฉันอยากใช้เงินในจุดนี้ยังไงก็ฝาก Pretzelle ด้วยกับซิงเกิลนี้นะจ๊ะก็เธอน่ะน่ารักนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะจ๊ะส่วนนี้พวกเราเลยล่ะฉันคนเดียวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะอันยอง